สวัสดีครับ อันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ก็คือประโยคที่เชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อ เมื่อครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า biconditional นะครับ biconditional มาจาก conditional นั่นเองนะครับ conditional ที่แปลว่าก็ ถ้าแล้วนะครับ conditional รู้สึกอันเมื่อกี้จะลืมบอกไปนะครับ conditional คือถ้าแล้วนะครับถ้าจุดๆแล้ว อันนี้ก็จะเป็นถ้าแล้วไปกลับนะครับ ก็จะเป็น bi bi ที่แปลว่าสองนะครับ biconditional ใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ลูกศรไปกลับ ถ้ามี p และ q เชื่อมกันด้วย biconditional หรือก็ต่อเมื่อเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เขียนตารางกันนะครับ มี p แล้วก็มี q แล้วก็มี p ก็ต่อเมื่อ q นะครับ เขียนตารางลงมานะครับ p ก็จะเป็นจริงจริง เท็จเท็จนะครับ q ก็จะเป็นจริงเท็จ จริงเท็จ การเขียนจริงๆแล้วเขียนแบบอื่นก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเขียนแบบนี้ เขียนจริงๆแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ก็คุ้นเคยกันอยู่นะครับ ก็เขียนตามตามไป ก็เข้าใจง่ายดีนะครับ ทีนี้มาดูค่าความจริงที่เกิดขึ้นจากการเชื่อมก็ต่อเมื่อนะครับ ถ้าเหมือนกันเนี่ยนะครับ จริงก็ต่อเมื่อจริงเนี่ยจะได้จริง ถ้าไม่เหมือนกันจะได้เท็จ ครับ จริงก็ต่อเมื่อ เท็จจะได้เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อจริงได้เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริง ถ้าเหมือนกันจะได้จริงนะครับ ถ้าไม่เหมือนกันจะได้เท็จ ก็ ใช้วิธีจำแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ต่อเมื่อ ทีนี้ จะขอพูดต่อไปอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องนิเสธ นิเสธ นิเสธก็เป็นการ เปลี่ยนค่าความจริงเป็นตรงกันข้ามนะครับ เป็น ค่าความจริง ค่าความจริงเป็น ตรงข้าม นะครับ ใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ อยู่ข้างหน้า เช่น ถ้ามี p เราต้องการใส่นิเสธก็ใส่แบบนี้หน้า p นะครับ ถ้า p ถ้า p เนี่ย เป็นจริง not p นะครับ not p หรือหรือว่านิเสธของ p ก็จะเป็นเท็จนะครับ ถ้า q เป็นเท็จนะครับ not q ก็แน่นอนต้องกลับจากเท็จก็ต้องกลายเป็นจริง ง่ายๆแบบนี้เลยครับ โอเค ก็ครบแล้วนะครับ การเชื่อมประโยคคือเชื่อมประพจน์ทั้งสี่แบบ แล้วก็รวมถึงนิเสธด้วย คราวหน้ามาดูแบบฝึกกันนะครับ สวัสดีครับ